ได้พันแล้ว
ขอตัวหนึ่ง มา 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 มาเอาเลย เยอะแยะเลย
เงินเนี่ย วัวเงินล้าน
มาเอาเลยพี่รักสมน สวยมากตัวเนี้ย
บ้านบ่าวหนองบัวเด้อค่ะนี่พี่น้อง อยู่บ่ยาก
มากับไผ เบิ่ง เบิ่งมากับไผ
เปิดหน้าออกดู รักสมนจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พุ่น ผู้หนึ่ง เอาหน้าออกตัว บ่มีดอกโควิดอ่ะ มันไปน้ำลมแล้วๆ
มีแต่สาว
พากันป่วงนี่มาบ้านบ่าวหนองบัว พุ่นน่ะ มอง มาต้นบักม่วงต้นนี้ไหม นี่ไหม นี่ไหม สวดลวดกันเนาะ เจ้าของเฮียนเพิ่นลักหนีแล้ว
มันก็ลักหนี มาต้อนรับ
แสดงว่าเจ้าของเฮียนลักหนีแล้ว ใช่ บักม่วงค่ะ บักม่วงคืองามแท้
นะคะ วันนี้รักมนมาที่บ้านบ่าวหนองบัวนะคะ อยู่ที่บ้านโนนเมืองนะคะ
ป้าด ต้นบักม่วงบ่าวหนองบัวมาโพดมาเหลือแท้ พี่น้องก็ได้
สวนนะคะ ก็คือด้านหน้าของรักมนนะคะ ก็คือสวนผักนะคะ
ป้าด
บ้านบ่าวหนองบัวเนาะ
โพดเหลือแท้วะ รถสอยดากเอาซะเด้อนี่เด้อ
แต่ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านไปไหนค่ะ
เจ้าของบ้านลักหนีจากแล้ว เอฟซีมาหา <laughs> เจ้าของบ้านลักหนีจากแล้ว <laughs> มามามา โอ้ย สะออนไปเก็บมันผักหวานไหม ก็บ่ไปอีกในมื้อนี่ หึ ก็บ่ไปเก็บผักหวานในบ้านมันบ่
พี่อยากไปอยู่บ่
อยากไปแล้ว
มันสิมียอด
อุ้ย มาคักคือหยังเขาป่าเขาโคก ไปเถอะเฮา อย่าว่าเสื่อมไปตากแดดเด้อ ยายอยู่ไส ยายมาดีแน่ ยาย สวัสดีค่ะ มีมือเดียวไหม ให้ทายได้เด้อ อยู่ใกล้กันข้อยก็สิเฝ้าอยู่นี่ล่ะ ข้อยเฮ็ดบ่เป็น โอ้ย อยากไปอีหลีเด้อ ไปหาเก็บผักหวาน
เคยมาบ้านโนนเมืองว่าติ
โอ้ย มาเทื่อหนึ่งยายบ่อยู่ อันว่าสิมาซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านแซ่บๆ เขาเจ้าก็ปิดเลย ปิดไว้แหม
กินหน้าเมือง
จ้า เอายังบ่ได้ไปทงติมื้อนี้
อันบ่ได้ไปจ้า อยู่อันเอาปุ๋ยใส่หญ้ามันอยู่
มานั่งพี้ก็ได้ดอก
เดี๋ยวบ่เป็นหยังดอก
อุ้ย มาอยู่นำกันนะ อุ้ย
เดี๋ยวแม่ไปหาหน้ากากก่อน
โอ้ย ซุมนี่กะ
บ่เป็นย่าน บ่เป็นแม่ย่านผู้มาเด้อ แม่ย่านผู้มา
<laughs> ต้องย่านดอก แกเป็นไข้หวัดซื่อๆ สิพากล้องเหล้าขาวก็เศร้าดอก
หนูก็อยู่หนองบัว หนูอยู่บ้านนาหมากเฟืองเนี่ย
อันนี้ช่วงนี้ก็บ่ไปเฮ็ดผมเด้นี่ เขาเจ้าเป็นโควิด เขาปล่อยว่าซั่น
ติดมากินดูน้ำมานะ
นึกว่ามึงบ่อยากกิน
จากอู่บ่ได้เหรอ ได้แต่นอนอู่เหรอ
เกินไปเนาะ มึงอย่าเอาไผ่หญ้าเพิ่นไปนำเด้อ เวลาเมียบ้าน
อยู่อุดรกะหลาย อยู่ไสกะหลาย เฮาบ่ไปใกล้มันก็บ่ติดดอก อันนี้บ่เคยเอานี่ออกจากปาก บ่ย้านเด้
บางคนเขาก็จังซี่แหละ เขาเจ้าก็บ่ค่อยออกจากปาก
บ่ย้าน แต่บ่เอาออกจากปาก ไปใกล้หมู่จุ่มหมู่แบบไปกินเหล้าเมายาก็บ่ไป
เอาถ่ายแต่เจ้าของบ้านเพิ่นแหน่
เจ้าของบ้าน
ถ่ายแล้วสมมุติสิได้ไล่มาแต่ไสล่ะ ได้ยอดคนมาแต่ไสล่ะ
เจ้าของบ้านสิด่า บ่าวหนองบัว
ซับแฮงหน่อยอยู่
อยู่ดีๆ ก็ป่วงมาเล่นบ้านบ่าวหนองบัว
ตั้งมาหรือมาธุระทาง
โอ้ย ชวนกันมาคักๆ นี่แหละ ซุมนี้มาเล่นนำ
ได้ข่าวว่าอยู่บ้านมีผักหวานหลายก็เลยพากันมา
เออ นั่นแหละ
ข่าวว่าเทิงฮังมดแดงก็หลายนะ
<laughs> ยามใดเพิ่นก็ไปอัน เพิ่นไป
บ่ได้เมาเด้
เพิ่นไปเก็บผักหวานกับยายแหม อู้ย อยากไปเด้ อยากไปเด้
บ่ได้เมาเด้เมื่อกี้นี่เมา
มักแฮงนะเขาป่า
ออกไปเบิ่งก็ได้ครับ เทื่อมันมี
อยู่ไสล่ะ
อยู่หน้าเหรอครับ
พุ่นโลด
ไกลอยู่บ่
กะลงไปนี่นะครับ
บ่ไกลดอก ตะกี้ย่างไปฟังหมอลำนะ โอ้ย ข้ามหมู่บ้าน
ย่างไปก็ได้
บ่อีแม่ มันสิฮอดดอก ย่างเอา แม่เบิ่งหน้าคนสิย่างเข้าป่าผักหวาน
โอ้ ย่างขึ้นเขาก็พอแฮงดอก
อ๋อ ถ่ายไว้ เข้าห้องน้ำจักบาทกัน
เอาคือถ่ายมาทางนี้
ถ่ายไปใส่กระถ่ายไปเลยตัว
เมาน้ำ
เมาน้ำ เปดเงี้ยว
เมาน้ำ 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 เอาเพิ่นคือ เดี๋ยว